ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้หลายพื้นที่ทั่วประเทศ มีมาตรการในการรักษาระยะห่างทางสังคม ลดการเดินทางไปต่างพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการติดเชื้อ ขณะที่ประชาชนยังคงมีความจำเป็นต้องติดต่อทำธุรกรรมด้านต่างๆ เกี่ยวกับที่ดิน หรือตรวจสอบประกาศเพื่อรักษาสิทธิ์ในที่ดินตนเอง ณ สำนักงานที่ดินต่างๆ ทั่วประเทศ ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 7 พ.ศ. 2497 ที่กำหนดให้การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมบางประเภท ต้องมีการประกาศการขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมก่อนการดำเนินการ โดยมีกำหนดระยะเวลา 30 วัน ซึ่งต้องทำการปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผย ณ สำนักงานที่ดินท้องที่ ซึ่งที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ เช่น มรดก ใบแทน ออกโฉนดที่ดิน รังวัดข้างเคียง การจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร อาคารโรงเรือน การจดทะเบียนอาคารชุด เป็นต้น กรมที่ดินภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย ตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของรัฐบาล โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จึงได้นำเอาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นช่องทางที่ประชาชนเข้าถึงง่าย มาพัฒนาระบบเผยแพร่ประกาศสำนักงานที่ดิน ใช้ในการค้นหาประกาศในการรักษาสิทธิที่ดินของประชาชน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า e-Lands Announcement เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางไปทำงานยังต่างพื้นที่ และไม่สามารถเดินทางไปตรวจสอบประกาศการทำนิติกรรมต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ภาครัฐ ภาคธุรกิจ ธนาคาร ผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์ สามารถตรวจสอบประกาศที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือการจัดตั้งนิติบุคคลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจ นอกจากนั้นยังมีส่วนสนับสนุนการจัดอันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจของภาคเอกชน Ease of Doing Business ด้านการจดทะเบียนทรัพย์สิน Registering Property ของประเทศไทยให้ดีขึ้น เนื่องจากเป็นการเพิ่มความโปร่งใสในการนำประกาศที่เดิมปิดไว้ที่สำนักงานที่ดิน มาประกาศเพิ่มทางช่องทางอินเทอร์เน็ต โดยประชาชนสามารถเข้าใช้บริการ e-Lands Announcement ได้ 2 ช่องทางคือ 1. ไปที่เว็บไซต์ของ e-Lands Announcement หรือ 2. เข้าแอปพลิเคชัน Smart Lands คลิกที่เมนูค้นหาประกาศที่ดิน โดยมีขั้นตอนการใช้งาน e-Lands Announcement คือให้ทำการเลือกจังหวัด เลือกสำนักงานที่ดินที่ต้องการ และเลือกประเภทของประกาศ จากนั้นทำการกดค้นหา เท่านี้ ประชาชนก็สามารถตรวจสอบประกาศของสำนักงานที่ดินทุกแห่งทั่วประเทศได้ง่ายๆ เพียงปลายนิ้ว ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางข้ามจังหวัด หรือเข้าไปยังสำนักงานที่ดินด้วยตนเอง ช่วยลดการเดินทาง ประหยัดค่าใช้จ่าย และหยุดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 โดยปัจจุบันมีจำนวนประชาชนเข้าชมแล้วกว่า 220,724 ครั้ง และมีจำนวนประกาศทั้งหมดแล้วกว่า 154,047 เรื่อง หากประชาชนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ DOL Call Center 02 141 5555 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง e-Lands Announcement หนึ่งในนวัตกรรมการให้บริการประชาชนในรูปแบบดิจิทัลของกรมที่ดิน เข้าถึงง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย